สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวฝาท้ายไฟฟ้ากับรถ Isuzu Mux นะคะ ตอนนี้เขาจะมีปุ่มกดด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ให้กดค้างไว้นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เท้าด้วยนะคะ ค่ะ มีปุ่มกดปิดอยู่ด้านบนหนึ่งปุ่มนะคะ กดแค่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงท้ายด้วยนะคะ ตรงฝาท้าย กดแค่หนึ่งครั้ง ค่ะ แล้วก็สามารถกดจาก ค่ะ แล้วก็สามารถกดจากรีโมทได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ต้องกดหกครั้งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์แล้วก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ